สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชิมขนมปังที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอาเคินนะคะทำไมถึงมาอยู่ที่เมืองนี้ จุดประสงค์ที่มาเมืองนี้นะคะ เพราะว่าต้องการมาเที่ยวชมมหาวิหารของอาเคินค่ะทำไมถึงอยากจะมาชมมหาวิหารของอาเคินเพราะว่าที่นี่นะคะเมื่อศตวรรษที่ 8 เป็นฐานอำนาจและการปกครองของยุโรปในสมัยนั้นค่ะ แต่ว่าวันนี้มหาวิหารปิดนะคะ เลยไม่ได้เข้าไปชมค่ะ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวจะพาชิมขนมที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอาเคินค่ะ ร้านขายขนมร้านนี้อยู่ไม่ไกลจากมหาวิหารนะคะ อยู่บนถนนเส้นเล็กๆที่สามารถตรงไปมหาวิหารได้ค่ะ ด้านหลังของเราเป็นมหาวิหารนะคะ ใกล้มากเลยค่ะ ขนมที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้มีชื่อว่า Printe นะคะ ว่ากันว่าลักษณะและรสชาติจะคล้ายๆขนมปังขิงค่ะ นี่คือส่วนผสมของเขานะคะ Anis ค่ะก็จะเป็นดอกจันนะคะ Farinsucker ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ Candysucker ก็เป็นน้ำตาลสำหรับทำ candy ค่ะ Zimt นะคะเป็นอบเชยค่ะ Koriander ก็คือผักชีค่ะ Weizenmehl เป็นแป้งนะคะ Nelken เป็นกานพลู นี่คือส่วนผสมหลักๆของเขานะคะ แล้วก็ขนมของเขามีหลายชนิดมากๆเลยค่ะ ดูแล้วก็คล้ายขนมปังขิงจริงๆด้วยแหละ ด้านในยังมีลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ลูกค้าหมดก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปซื้อขนมกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปในร้านต้องใส่หน้ากากก่อนนะคะ Hello,
Hello. Hello.
I'm back.
Yes.
The cathedral is closed, so I cannot go inside and see.
<laughs> Yeah. 5 o'clock now? Yes, yeah.
Yes, 5 o'clock is open again. So your store is a typical bread that's called Printen from Aachen, am I correct?
Yes.
So how many kinds of Printen?
Yeah, yes, yeah.
A lot.
A lot, yes, a lot.
Yeah?
Basic, one basic.
One basic.
Yes.
Can I try your one basic? เขามีขนมปังให้ลองด้วยนะคะ เขาบอกว่านี่คือเบสิกค่ะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ หนึบ กลิ่นอบเชยแรงมากค่ะ หอม อร่อยมาก ถ้าได้ชิมแล้วหยุดไม่ได้ค่ะ
Basic is in original hard because it's no egg, no butter in it. When it is hard, you give it in a box with a little piece of apple, and then it gets soft. Hard ones. It's very crunchy.
You can try.
Yeah, sure.
Which
I would like to try your best seller. This is with nuts.
with hazelnut.
Hazelnut. อันนี้เป็น best seller ของเขานะคะ hazelnut ค่ะ
Ein bisschen, ja, sehr gut.
อุ้ย กรอบ crunchy หอมถั่ว ถั่วมัน อร่อยค่ะ ถั่ว hazel นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยกว่า original กรอบอร่อย
This is a soft one.
โอ้
<laughs>
มันมีหลายแบบนะคะ อย่างแรกที่ให้ชิม
The basic, you store it durch Lagerung, ich weiß nicht genau, was heißt. To store.
After baking, it is hard. You put the Printen in feuchte Zellen, in a
Humidity air.
humid air, and they become softer.
เขาบอกว่าตอนอบมาใหม่ๆ มันจะแข็งนะคะ จะต้องปล่อยทิ้งไว้แล้วมันถึงจะนิ่มลงค่ะ
Soft one have always chocolate.
Coated เขาบอกว่าอย่างนิ่มด้านนอกของมันจะเป็นช็อกโกแลตค่ะ Maybe this one? Yes, this one.
Milk
Thank you.
and you?
นิ่ม Everything is nice. อร่อยทั้ง 3 อย่างที่เขาให้ลองเลยค่ะ So can I buy the mixed one?
Yes, we have always mixed and sorts. Soft one, soft. Crunchy or hard. This is a little mix of two sorts of original and two sorts of soft.
Right. I think I would like original and the nuts more than the chocolate. I'm not big fan of chocolate. Yeah.
This is with hazelnut.
Yeah. อันนี้คือกับถั่ว hazelnut นะคะ And the original?
Original is this. This. This is the original form.
Do you have mix?
No, we have only pack.
No, you don't have. Okay. All right, I will take this.
This?
And this one.
Yeah? <laughs> Okay.
<laughs> We will take three. Yeah. ซื้อ 3 อย่างค่ะ เพราะว่าคือ original นะคะ อันนี้คือผสมถั่ว อันนี้ก็คือมีทั้งถั่วช็อกโกแลต แล้วก็ผสมค่ะ 3 อันเลย How much per bag? Let me ask the price first. This one?
5 euro 5.
ถุงนี้นะคะ 5 ยูโร 50 เซนต์ค่ะ
3 Euro 10. 3.10.
Original นะคะ 3 ยูโร 10 เซนต์ค่ะ
And 5.30.
ถุงผสมถุงรวมนะคะ5ยูโร30 เซนต์ค่ะ อย่างนี้แพงสุดค่ะ สงสัยมีถั่ว อย่างนี้ Original ถูกสุดค่ะ แต่ว่าอร่อยมากๆนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าท่านได้ผ่านมาเมืองอาเคินอย่าลืมมาแวะซื้อชิมขนมที่เป็นเอกลักษณ์ของอาเคินนะคะ ลักษณะของมันคล้ายๆขนมปังขิงค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ